เพิ่งมานี่แหละนะครับเพิ่งมานี่แหละประมาณ2 นาทีได้มั้งนะครับ2 นาทีได้นะครับ FC เนาะ โอ้ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะครับบ่าย จะบ่าย4 โมงแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้ขึ้นล่าไปหน่อยนึงนะครับ ล่าไปหน่อยนึง อ่ะก็ คุณจุฬารัตน์นะครับสวัสดีครับผมคุณ แต้มนะครับสกิจข่าว10นะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยเนาะ กดไลค์ให้สักคนละ1ไลค์ก่อนนะครับขั้นแรก กินข้าวหรือยังนะครับโอ้เรียบร้อยไปนานแล้วตอนนี้นะครับรอมื้อเย็นอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะได้เปิดการมองเห็นนะครับ FC นะ ก็ทักทายกันนะครับ วันนี้ก็มีข่าวเยอะแยะมากมายก็หลายๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับ เรื่องนี้มั่งนะครับเรื่องที่นี่บ้างแล้วก็เรื่อง โลกภายนอกบ้างนะครับสังคม เรื่องข่าวสังคม รู้สึกว่าเรื่อง ไหทองคำนี่รู้สึกจะบานปลายไปเรื่อยแล้วนะ FC นะ <laughs> มันไม่น่าบานก็บานไปแล้วตอนนี้นะออกหมายจับใคร จะแอดนะครับ ใจเย็นแป๊บหนึ่งนะครับ รอเข้าเนื้อข่าวก่อนนะครับ FC นะรอเข้าเนื้อข่าวแป๊บหนึ่งก่อนนะ คุณแดงนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ทักทายกัน ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ FC เนาะ จับใครนะครับ จะใครซะอีกแหละนะครับคนที่กระทำความผิดไง FC นะครับ ก็เพิ่งออกหมายไปนะครับ เพิ่งออก เพราะว่าเพิ่งรวบรวม พยานหลักฐานนะครับ เพิ่งรวบรวมพยานหลักฐานที่ชัดเจน เพื่อจะทำการออกหมายจับนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ย มันจะออกหมายจับได้เลยไม่ได้นะครับต้องรอพิสูจน์ทราบก่อนนะครับรอ ผลการชันสูตรก่อนหลายๆเรื่องนะครับ แมวก็นอนอยู่แถวนี้แหละนะครับแมวก็นอนอยู่แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหน เพราะว่าทำการ รวบรวมหลักฐานพยานต่างๆนะครับเพื่อให้มันแน่ชัดแล้วก็จะนำเสนอต่อศาลนะครับให้ศาล ใช้ดุลพินิจแล้วก็ออกหมายจับออกมานะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าออกหมายจับ มาในครั้งนี้นะครับ FC คุณจักรพงศ์นะครับสวัสดีครับผม เราก็จะได้เห็น กันแหละนะครับ จะถามว่า ออกหมายจับ คนพื้นที่หรือเปล่านะครับคนที่นี่หรือเปล่า <laughs> ทุกคนก็ลุ้นกันนะครับว่าเอ้ยน่าจะเป็นคนแถวนี้หรือเปล่านะครับที่ออกหมายจับนะ มา ทุกคนก็ลุ้นกันเฮ้ยใครวะ ที่นี่มันก็ไม่น่ามีใครแล้วนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ว่าสองผัวเมีย10 ล้าน <laughs> โอ้อย่าบอกนะว่าสองผัวเมีย10 ล้าน คุณพรทิพย์รู้ได้ยังไงเนี่ยนะครับรู้ได้ยังไง ว่าไม่ใช่สองผัวเมีย10 ล้าน ก็ความผิดนะครับ FC เนาะความผิดใครที่ทำความผิดนะครับถ้ารู้ตัวนะครับ แต่ว่า เขาคงจะอยู่ให้จับอะนะ <laughs> นะ บอกกันง่ายๆนะครับ FC นะครับ เขาได้หนีไปแล้ว หนีไปแล้วนะครับไม่ได้อยู่ให้จับแล้วพูดง่ายๆนะ FC นะน่าจะข้ามฝั่งไปแล้ว ข้ามฝั่งไปแล้ว FC น่าจะเป็นเส้นทางธรรมชาติหรือเปล่า เส้นทางทางธรรมชาตินะครับอาจจะล่องหนไปแล้วนะ เป็นไปได้นะ FC นะล่องหนไปแล้วตอนนี้นะครับหาไม่เจอแล้ว ออกหมายจับก็ต้องตามควานหาตัวกันอยู่ช่วงนี้นะครับ ออกหมายมาก็ต้องตามล่าตัวกันต่อไปนะ จับท่านพี่น้อง หญิงเปล่านะครับ ตกข่าว อืดแล้วพี่แดงนะครับนะ <laughs> ตกข่าว ไม่ตกหรอกนะครับ FC นะ ตกข่าวอีกแล้วพี่แดงใช่ไหม ใน พรทิพย์นะ มาสว่างว่าแล้วเราถูกหลอกนะครับ <laughs> มาสว่างว่าแล้วถูกหลอกถูกหลอกเรื่องอะไร ไม่มีถูกหลอกนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องจริงแอดจะไม่เคยเอาเรื่องที่มันไม่จริงมาพูดนะแอดบอกตรงๆนะครับเราจะไม่เอาเรื่องที่มันไม่มีมูลเหตุหรือมันไม่มีเป็นความจริง ออกหมายจับคือออกหมายจับนะ ใช่ไหม อันนี้มันเรื่องจริงนะครับ โดนแล้วนะครับโดนแล้วออกหมายจับแล้วนะครับว่าแต่ว่าจะจับได้หรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะ จะจับได้หรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไป เขาคงจะอยู่ให้จับนะ พอเขารู้ตัวว่าโดนออกหมายจับเขาก็เพ่นหนีนะครับ FC นะ เมื่อ ใช่ไหม ปอยเป็ด หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าไปทางเส้นทางไหนนะ FC นะบอกเลยไม่แน่ใจว่าจะไปเส้นทางไหน แต่ว่าไปแล้ว บอกตัวย่อหน่อย <laughs> ไม่มีคำว่าบอกตัวย่อหรอกบอกกันตรงๆไปนี่แหละนะครับพูดกันตรงๆไปเลยนะครับไม่มีการอ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้นบอกกันให้ชัดเจนไปนะครับ ไม่ต้องมีตัวยงตัวย่อหรอกจะได้ชัดเจนไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มันอยู่ในข่าวอยู่แล้วนะครับข่าวแล้วก็ติดตามกันมาทุกวันทุกวันนี่แหละนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยความผิดมันได้หรือเปล่าหรือไม่ได้ยังไง แต่มันผิดแน่ๆนะครับ FC ก็10 ล้านทิป ใช่ไหมนะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อยากได้ ผัวลาวมั่งนะครับ <laughs> จะได้ไปทำไมนะครับผัวลาวนะครับแอนแดง สวัสดีจ้าสวัสดีครับผมนะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับที่ออกหมายจับนะครับเพราะว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้วไง แล้วก็ตรวจสอบแล้วว่ามันไม่เป็นความเป็นจริงอย่างที่เขาสร้างเรื่องจินตนาการเรื่องราวขึ้นมานะครับ ฟังตั้งนานนึกว่าจับ คนจุดไฟเผา <laughs> คนจุดไฟเผาแล้วมันจับไม่ได้หรอกสักปีนึงนะเอาพูดง่ายปีนึงจับได้ไหมที่ผ่านมาเอาที่แอดมาอยู่เนี่ย5 ปี4 ปี5 ปีเนี่ยถามว่า จับคนจุดไฟได้ไหมไม่เคยได้เลยสักครั้งหนึ่งอ่ะ ไม่มี <laughs> ไม่เคยมีประวัตินะ FC เอาจริงๆลอยนวลไปได้ตลอดนะครับไม่รู้ลอยไปไหน จุดแล้วก็แล้วไปจุดแล้วก็หายเข้ากลีบเมฆหายเข้ากับฟันไฟไปเลย ไม่มีใครจับได้สักคนหนึ่ง ไม่รู้เขาขี้เกียจตามจับหรือเปล่าหรือมันเหนื่อยหรือเปล่าขึ้นเขาไปตามจับมันลำบากหรือเปล่า ถึงไม่อยากจับเอามา เอาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ FC นะครับ มันก็เลยทำได้ใจไงมันก็จุดต่อไปอ่ะ จุดต่อไป ใครที่จะดูแลสวนยางสวนมันอะไรก็ดูแลกันเองไปนะครับไม่เกี่ยวคนจุดนะคนจุดไม่ได้รับผิดชอบด้วยนะครับจุดแล้วก็ปัดตูดไปนะครับ ตกข่าวใช่ไหมคุณ กนกพรนะครับ ออกหมายจับไปแล้วนะครับ FC นะครับบอกตรงๆให้ชัดเจนเลยครับแอด หมายจับใครรอฟังอยู่ <laughs> รอคุณสิริโอ้โหรอฟังอยู่เหรอ เอาก็สองผัวเมียไง สองผัวเมียไง FC รู้จักสองผัวเมียไหม ไม่มีจริง10 ล้านทิปใช่ไหม ไม่มีจริง ก็แต่ว่าเงินเขายึดไว้เนี่ยเขาไม่มากลับมาเอาเงินเลยนะเงินที่ยึดเอาไว้อะ จริงๆมันต้องรอเอาเงินที่ยึดเอาไว้นะ สองผัวเมียนี้ฉลาดนะใช่ไหม ไปแล้วไม่รอแล้วนะครับ ในกกอกเหรอ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ในกกอก ในกกอกนี่เอาไว้ตอนหลังนะครับตอนหลัง ใจเย็นๆนะครับที่กกอกเนี่ยรออยู่ ตอนหลัง มาแน่นะครับมาช้าแต่มาชัวร์ ไม่ต้องพูดถึง คือไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกนะ นึกว่าข่าวอะไรนะ <laughs> โอ้ยนึกว่าข่าวอะไรนะครับ คุณคำจุนนะครับสวัสดีครับผมนะครับ คือเขาไม่ได้หลอก เขาร่วมกันการกระทำนะเขาร่วมกัน ร่วมกันก็คือยักย้ายถ่ายเทนะครับ ใช่ไหมยักย้ายถ่ายเทมันข่าวมันมีหลายเรื่องนะ FC วันนี้ข่าวมีหลายเรื่อง ผัวเมียกกอกผัวเมียไหนนอนะครับไม่ใช่ผัวเมียกกอก ตอนนี้หนีข้ามฟากไปแล้ว FC หนีข้ามฝั่งไปแล้วไปแล้ว ไม่รอให้จับแล้วตอนนี้ ลอยนวลไปแล้ว เอาจริงๆ ตอนนี้ก็หนีไปแล้วถึงออกหมายจับก็ยังตามไม่ได้อยู่ตอนนี้นะยังตามตัวอยู่ ถ้าหนีทางช่องทางธรรมชาติไปแล้วนะครับ เกาะติดไฟไหม้หรือพี่นะครับ ไฟไหม้ตอนนี้มันก็ไหม้บนภูอยู่นะครับ ตอนนี้มันก็ยังมี กลุ่นแบบกลิ่นควันไฟแล้วก็ยังมีไฟคุกรุ่นอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เยอะมาก มันไหม้มันทั้งคืน2 วันแล้วเนี่ยนะครับ โดนหมายศาลนะครับ สองผัวเมียไงนะครับสองผัวเมียคุณมารีนะครับ ที่ออกหมายจับนะครับ ตอนนี้เขากำลังตามตัวอยู่ เขาไม่กลับมาเอาเงินเลยนะ เงินเขายังคาอยู่นะ เขายึดไว้ตรวจสอบนะครับ ใช่ครับผมนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ FC เนาะ FC ก็น่าจะดูบ้างแหละนะครับ เรื่องไหทองคำนะครับ เรื่องนี้มันก็จะบานไปเรื่อยเหมือนกันนะไหทองคำเนี่ย มีทุกคนเอามาเล่านะคนเอามาเล่าข่าว กันหลายวงการเลยทีเดียวนะครับ ว่า พอได้เงินแล้วเนี่ย อาจจะย้อนกลับมาแบล็กเมย์อีกโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลย FC นะ พอเรียกเงินเขาได้แล้วก็กลับว่าจะมาเอาเรื่องราวเอาอะไรมาแบล็กเมย์เขานะครับตั้งที่ทำสัญญากันไว้เรียบร้อยแล้วว่า จะไม่เล่าเรื่องจะไม่สร้างปัญหานะครับ ให้คนอื่นนะครับ มาแล้วจ้าคุณ โชติกานะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC เนาะ แต่พอ ไม่รู้ว่าได้เงินไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามาเปิดก็โดนอ่ะ พูดง่ายๆเอามาเปิดก็โดนอ่ะ แต่ตอนนั้นเขาไม่คิดว่า ทางนู้นเขาจะรัดกุม มากนะครับ เวลาก่อนจะให้เงินก็ต้องมีการร่างสัญญาขึ้นมา ร่างสัญญาขึ้นมาว่าข้อไหน ถ้าคุณเอาไปเผยแพร่นู่นนี่นั่นนะครับจะเกิดการฟ้องร้อง ทางคดีอาญาและทางแพ่งนะครับ เรียกร้องค่าเสียหายหนักหน่วงมากเอาพูดง่ายๆ นี่แหละ เพราะความหึงหวงนะ FC นะ มันก็เกิดกระแสดราม่ากันเยอะแยะมากมาย